เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยยี่สิบเอ็ด กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอนที่หนึ่ง กรรมของไอ้ด่วน พูดถึงหนุ่มสาวสมัยโลกาภิวัตน์นี้ เราคนมีอายุแล้วอย่าไปสั่งสอนเขาเลย อย่างเกรงใจเขาก็แค่พยักหน้ารับคำเท่านั้น แต่การปฏิบัติเขากลับเอาใจไปเข้ากับสมัยใหม่ เห่อเหิมทะเยอทะยานและต้องก้าวหน้าให้ทันสมัยด้วย ดังภาษิตโบราณที่ว่าเห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้างนั่นแหละ แม้แต่การสวมรองเท้าก็ต้องดีกว่าทันสมัยกว่าและก็แพงกว่าคนอื่น ครั้นเพื่อนมีจักรยานก็อยากจะมีอย่างเขาบ้างแต่ต้องมีใหม่กว่าดีกว่าแพงกว่า ครั้นเห็นคนอื่นขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็กระหายอยากจะมีขับขี่บ้าง โดยที่ไม่นึกถึงหัวอกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่หรอกว่าจะต้องระทมตมใจแค่ไหนขอให้ข้าได้ในสิ่งที่ปรารถนาก็พอใจแล้ว นี่คือนิสัยสันดานของไอ้ด่วนหนุ่มจิ๊กโก๋วัยยี่สิบเอ็ดปีเขาเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อเด่นแม่อบซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำใหญ่โตในหมู่บ้านหนองปลาดุก อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย โดยไอ้ด่วนมีน้องสาวอีกคนหนึ่งเธอชื่อออนวัยสิบแปดปี ไอ้ด่วนหรือว่านายดนัยเดชซึ่งเป็นชื่อจริงของเขาเป็นคนที่มีนิสัยเห่อเหิมใฝ่สูงไม่ชอบให้ใครมาเกินหน้าเกินตาได้ พ่อแม่ก็ตามใจเพราะว่าเป็นลูกชายคนเดียวที่หวังจะให้บวชในปีนี้ นี่แหละจึงทำให้ไอ้ด่วนได้ใจและก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเสมอมา ไอ้ด่วนเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกก็ไม่ยอมเรียนต่อพ่อแม่ก็ต้องตามใจลูกชาย ไอ้ด่วนแต่งตัวเก่งไม่ยอมแพ้หนุ่มๆในหมู่บ้านเลย เขาเห็นไอ้จี๊ดเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันขี่จักรยานมาหาที่บ้านเขาก็รีบบอกพ่อแม่ว่าพ่อพรุ่งนี้ซื้อจักรยานให้ผมสักคันนะ เอาแบบใหม่ๆด้วย ผู้เป็นพ่อแม้จะสะอึกแต่ก็พยักหน้ารับคำ แล้วในตอนบ่ายของวันรุ่งขึ้นนั่นเองไอ้ด่วนก็มีรถจักรยานคันใหม่เอี่ยม มาขี่อวดไปทั่วหมู่บ้าน แม้แต่เพื่อนมาขอจับดูเขายังต้องเอาผ้ามาเช็ดพร้อมกับพูดว่าเฮ้ยอย่าจับเว้ยเดี๋ยวมันเป็นรอยสกปรกหมด ดูแต่ตาสิวะไอ้ปั้น ตกเวลากลางคืนไอ้ด่วนมันถึงกับเอารถสองล้อคันใหม่ตั้งไว้ข้างที่นอนของมันด้วยซึ่งมันเฝ้าเช็ดถูตลอดเวลา กลางวันถ้าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะง่วนอยู่กับการตกแต่งรถและก็เช็ดถูจนเป็นเงาวับ ไม่เป็นอันช่วยพ่อแม่ขายของในร้าน ในวันนี้ทางอำเภอนาด้วงมีงานวัดประจำปีที่ใหญ่โตไอ้ด่วนเตรียมแต่งตัวตั้งแต่บ่ายโดยมีไอ้ปั้นกับไอ้จี๊ดเพื่อนคู่ซีทั้งสองคนมานั่งรอนอนรออยู่ที่ข้างบ้านแล้ว ทั้งสามคนมีรถจักรยานขี่กันคนละคันเป็นพาหนะเดินทางเข้าไปในตัวอำเภอนาด้วง โดยทั้งสามคนนัดแนะกันว่าจะไปพักอยู่ที่อู่ซ่อมรถของไอ้น้อยที่อยู่ในเขตอำเภอพอได้เวลา สิบห้านาฬิกาทั้งสามหนุ่มวัยฉกรรจ์ก็จูงรถคู่ใจออกมาขี่แข่งกัน มุ่งตรงเข้าตัวอำเภอนาด้วงทันที บางครั้งไอ้ด่วนมันขี่ทิ้งเพื่อนทั้งสองจนมองไม่เห็นร่าง แล้วมันก็มานั่งพักรอเพื่อนอยู่ที่โคนต้นไม้ จนเพื่อนทั้งสองคนขี่รถหอบแหกๆมาถึงเขาจึงตื่นจากการงีบหลับ เฮ้ยเอ็งสองคนทำไมจึงขี่ช้านักวะเร่งหน่อยสิเดี๋ยวก็มืดก็ค่ำก่อนซะหรอกเอาตามข้ามาเร็วๆนะเว้ยข้าไปก่อนละ แล้วไอ้ด่วนมันก็ขึ้นขี่รถจักรยานของมันควบลิ้วลับตาไปปล่อยให้เพื่อนทั้งสองลงนั่งแผ่หราบนพื้นดินนั่นเอง ไอ้ด่วนเอ็งถือว่ารถเร็วกว่าขี่ไม่รอใครเลยแต่เอ็งก็อย่าไปถึงนรกก่อนข้าสองคนก็แล้วกัน แว่วเสียงเพื่อนให้พรตามหลังมาแต่ไอ้ด่วนมันไม่ได้ยินเสียแล้วมันมีแรงเท่าไหร่มันก็ทุ่มเทขี่รถให้วิ่งไปราวกับลมพัดเพราะเส้นทางตอนนี้ค่อนข้างปลอดรถเสียด้วย เพียงพักใหญ่ๆไอ้ด่วนก็มาจอดรถนอนรอเพื่อนทั้งสองอยู่ตรงทางแยกที่จะขึ้นถนนใหญ่เข้าไปในตัวอำเภอและด้วยความอ่อนเพลียทำให้มันหลับไปโดยไม่รู้ตัว กองแกงกองแกงเสียงเอียดเอียดอาดอาดเอ้าไอ้ด่วนเว้ย เอ็งมานอนที่นี่ทำไมวะ ไอ้ด่วนสะดุ้งตื่นขึ้นมาลืมตาโพลงเมื่อมันได้ยินเสียงคนมาเรียกและเสียงกระดิ่งที่คอวัวดังขึ้นมาเขารีบพรวดพราดลุกขึ้นมายืนทันทีเมื่อมองดูรอบๆตัวบรรยากาศกำลังพลบค่ำพอดิบพอดี เอ๊ะ นี่เรานอนหลับไปนานเสียโขป่านนี้เพื่อนสองคนคงเกือบจะถึงหรือว่าอาจจะถึงอำเภอแล้วก็ได้ เออนโพเห็นไอ้ปั้นกับไอ้จี๊ดบ้างไหม ไอ้ด่วนรีบร้องถามออกมาซึ่งชายวัยกลางคนที่ขับเกวียนหัวเราะฮิฮิแล้วก็บอกมันว่า โธ่เอ้ยเวรกรรม ป่านนี้ไอ้สองคนนั้นมันคงขี่รถไปนอนรอเอ็งอยู่ที่อำเภอแล้วข้าเห็นมันขี่สวนกับข้าไปตั้งนานแล้วโว้ย ไอ้ด่วนได้ยินคนขับเกวียนบอกเช่นนั้น ก็เกิดอารมณ์โมโห รีบขึ้นรถขี่ออกไปทันที ที่หมายก็คือบ้านหรือว่าอู่ซ่อมรถของไอ้น้อยในตัวอำเภอนั่นแหละ และไอ้ด่วนก็มาถึงอู่ซ่อมรถของไอ้น้อย มาถึงเอาตอนเกือบทุ่ม เจอกับเพื่อนสองคนกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับไอ้น้อยพอดี ไอ้ปั้น ไอ้จี๊ด เอ็งทำไมไม่เรียกข้าด้วยวะ มันแกล้งกันนี่หว่า มาถึงไอ้ด่วนก็ตะโกนใส่เพื่อนทั้งสองคนทันที แต่เพื่อนทั้งสองคนก็ไม่ได้เถียงหรือว่าตอบโต้อะไร เพียงแค่มองหน้ากันไปมา ยิ่งทำให้ด่วนมีอารมณ์หงุดหงิดมากยิ่งขึ้น แต่มันก็พยายามซ่อนความขุ่นมัวเอาไว้ในใจ และคิดอยู่ในใจว่า ไว้ข้ามีโอกาสบ้างกันแล้วกัน เองสองคนจะหนาว คืนนั้นกว่าจะได้ออกไปเที่ยวในงานกันก็เกือบสามทุ่มแล้ว เพราะมัวแต่นั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่จนเพลิน ครั้นแล้วไอ้น้อยก็เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวงาน หนุ่มทั้งสี่คนต่างเที่ยวจีบผู้หญิงและก็ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานตามอารมณ์หนุ่ม โดยมีไอ้ด่วนและไอ้น้อยเป็นเจ้ามือ จนกระทั่งสว่างคาตา และยังไปเที่ยวในตัวอำเภอต่อกันอีก กระทั่งบ่ายสามโมงเย็นทั้งสามคนก็แยกย้ายกับไอ้น้อยที่ร้านเหล้าในอำเภอ เพื่อเดินทางกลับบ้านหนองปลาดุก ซึ่งทั้งสามคนรู้สึกว่าจะมึนเมาอยู่พอสมควร เฮ้ย ปั้นเว้ย เอานี่เงิน เอ็งไปซื้อเหล้ามาหนึ่งขวด แล้วก็กับแกล้มแซ่บๆหน่อย เอาไว้ดื่มกันกลางทาง เสียงไอ้ด่วนตะโกนบอกกับเพื่อนที่ชื่อปั้น เมื่อไอ้ปั้นไปซื้อเหล้าแล้วกับแกล้มมา เสร็จแล้วทั้งสามคนก็จึงเริ่มออกเดินทาง ซึ่งคราวนี้ไอ้ด่วนไม่ยักจะขี่เร็วเหมือนขามา ทั้งสามคนขี่รถคลอเคลียกันมาเรื่อยๆ จนเกือบชั่วโมงได้ ไอ้ด่วนจึงบอกเพื่อนว่า เอา พวกเราหยุดนั่งพักดื่มกันตรงนี้ เอาตรงข้างหนองน้ำนี่แหละ พอขี่รถคราวนี้ก็ถึงบ้านแล้ว หยุดที่โคนต้นจามจุรีนั่นแหละ ร่มเย็นดี ปั้น เอ็งเอาถุงกับแกล้มออกมาเลย น้ำเสียงของไอ้ด่วนนั้นเหมือนมันร่าเริงเต็มที่ จึงทำให้เพื่อนทั้งสองคนสบายใจ ไอ้ด่วนถือขวดเหล้าไปเปิดที่รถของมัน พร้อมกับหยิบแก้วพลาสติกในเป้ข้างรถออกมาใบหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมาที่เพื่อน ส่งขวดเหล้าและแก้วให้พร้อมกับพูดว่า เอา เอ็งสองคนดื่มกันไปก่อนนะ ข้าคงท้องไม่ดีต้องไปหาที่ปล่อยทุกข์หน่อย ตามสบายนะเว้ย แล้วไอ้ด่วนก็ทำทีว่าทำนบที่ก้นจะพังออกมา มันจึงรีบเดินเข้าไปในป่ารกหายไปประมาณสิบห้านาที ก็เดินย่องแย่งออกมาจากในป่า พลันสายตาของมันก็มองไปเห็นเพื่อนทั้งสองกำลังหลับไหลกันในท่าต่างๆ ไอ้ด่วนก็ยิ้มอย่างผู้ชนะ แล้วก็เดินเข้าไปเขย่าตัวปลุกเพื่อนดู ปรากฏว่าทั้งสองหลับสนิทเพราะพิษยานอนหลับที่ไอ้ด่วนผสมลงไปในเหล้า ขณะที่เปิดขวดเหล้านั่นเอง คราวนี้ล่ะเองเอ้ยทั้งสองคนจะต้องได้รู้ว่าไอ้ด่วนคนนี้น่ะมันแสบขนาดไหน ไอ้ด่วนมันเดินไปที่รถจักรยานของเพื่อนทั้งสองคนที่จอดอยู่ แล้วนั่งลงปล่อยลมที่ล้อรถทั้งสองคันนั้นน่ะ ปล่อยออกจนหมดแล้วตัวเขาก็เดินมาที่รถของตัวเองขึ้นไปนั่งคร่อมแล้วหันมาพูดกับเพื่อนที่ยังหลับอยู่ว่า หลับกันให้สบายนะเพื่อน ตื่นขึ้นมาเองจะได้มีแรงจูงรถกลับบ้าน อีกแค่ยี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นข้าจะไปนอนรอพวกเองอยู่ที่บ้านนะเว้ย แล้วไอ้ด่วนก็ขี่รถเคลื่อนออกไปทันทีมันปั่นอย่างเร็วเลยทีเดียวคงทิ้งให้เพื่อนทั้งสองคนหลับกันอยู่ข้างทางนั่นเอง จนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันรุ่งขึ้น ร่างของสองหนุ่มฉกรรจ์ที่มีสภาพทรุดโทรมที่สุดสองคนก็ปรากฏร่างขึ้นมาทางด้านหัวหมู่บ้านหนองปลาดุก หนุ่มทั้งสองมีผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้าซีดขาวริมฝีปากแห้งผากดวงตาเหม่อลอยเสื้อผ้าเปรอะเปื้อนดินและก็ฝุ่นเต็มไปหมด คนทั้งสองคือไอ้จี๊ดกับไอ้ปั้นนั่นเอง มันจูงรถจักรยานมาคนละคันเดินเซไปเซมาเหมือนว่าจะหมดแรงทั่วทั้งร่างเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ พอเข้ามาถึงบ้านหลังแรกทั้งสองก็ทิ้งรถโครมลงพาร่างก้าวพรวดพรวดตรงเข้าไปที่บันไดบ้านนั้นซึ่งมีตุ่มใส่น้ำล้างเท้าขนาดย่อมตั้งอยู่ทั้งสองคนเข้าไปแย่งชิงกะโหลกตักน้ำล้างเท้าจ้วงลงไปตักน้ำนั้นขึ้นมาดื่มอึกอึกจนน้ำเกือบหมดตุ่มเลยทีเดียวเสร็จแล้วทั้งสองคนก็นอนแผ่หรากันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เจ้าของบ้านที่เป็นหญิงวัยกลางคนสงสัยเลยเดินออกมายืนดูและนั่งยองๆลงบนนอกชานบ้าน มองเพ่งดูสารรูปของไอ้สองหนุ่มซึ่งทำตัวมันยาจกก็จำได้ อ้าวเฮ้ยไอ้จี๊ดไอ้ปั้น เอ็งสองคนทำไมไปดื่มน้ำล้างเท้าล่ะน้ำดื่มบนบ้านข้าก็มีนี่เอ็งคงจะไปเมาที่ไหนกันมาล่ะสิสภาพดูไม่จืดเลย สองหนุ่มพูดไม่ออกได้แต่ส่ายหน้าไปมาและมีทีท่าว่ากำลังจะจุกเสียด้วย ร้อนถึงชาวบ้านต้องมาช่วยกันหามร่างของคนทั้งสองเข้าไปนอนบนแคร่ใต้ถุนบ้าน เอ๊ะ ไอ้สองคนนี่มันเคยไปไหนมาไหนกับไอ้ด่วนลูกตาเด่นนี่นาแล้วทำไมวันนี้มันจึงไม่เห็นไอ้ด่วน เสียงของชายสูงอายุที่มาช่วยหามสองคนนั้นพูดขึ้น และเพียงครู่เดียวไอ้สองหนุ่มก็อาเจียนออกมาทำให้หญิงเจ้าของบ้านต้องหันไปสั่งลูกชายวัยสิบสองขวบที่ยืนอยู่ใกล้ๆให้ไปตามพ่อแม่ของไอ้สองคนที่บ้านมันมา ลูกชายรับคำแล้วก็รีบวิ่งออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านทันที จากนั้นเสียงร่ำลือปากต่อปากก็กระพือไปทั่วหมู่บ้านและก็รู้ถึงหูไอ้ด่วนทันที มันพยายามที่จะซ่อนความดีใจไว้ภายใน แต่สีหน้าของมันก็แสดงออกมาจนได้ ผู้เป็นพ่อจึงเอ่ยทักขึ้นว่า เรื่องนี้คงเป็นผลงานของเองอีกใช่ไหม ไอ้ด่วน บอกพ่อมาตรงๆเถอะ โธ่เอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมนะลูก ที่เราไปรังแกข่มเหงผู้อื่นให้ได้รับความทุกข์ เองจะต้องบวชพระในกลางเดือนหน้านี้แล้ว ยังเที่ยวไปสร้างเวรสร้างกรรมใส่ตัวเองอยู่อีก หยุดเสียทีเถอะนะด่วนเอ้ย เชื่อพ่อเถอะ โธ่ พ่อ ที่พวกมันแกล้งฉัน ไม่ปลุกฉันให้ตื่นล่ะ มันไม่บาปหรือพ่อ นี่เพียงเบาๆเท่านั้นเองนะ พ่ออย่าเอาเรื่องบวชพระมาข้องเกี่ยวเลย ฉันอาจจะบวชหรือไม่บวชก็ได้ มันอยู่ที่ตัวฉันคนเดียว หลวงพ่อที่วัดท่านดูดวงให้ฉันแล้ว ท่านบอกว่าฉันจะได้บวชหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่ที่ตัวฉันเอง ท่านยังสั่งอีกว่า อย่าประมาทให้มากนัก ผลกรรมมันคอยจ้องรออยู่ทุกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านบอกว่าให้สร้างแต่ความดีงาม แล้วอะไรล่ะ ก็คือกรรมดีและกรรมชั่ว ลุงเด่นแกก็ได้ชื่อว่าเคยบวชเรียนมาบ้าง และคลุกคลีอยู่กับวัดจนบัดนี้ แกก็พอจะมีพระธรรมอยู่ในใจบ้าง แกจึงตอบไอ้ด่วนลูกชายไปว่า ขอบใจไงล่ะ คือกรรมดี และก็ไอ้จันไรไงล่ะ คือกรรมชั่ว มันเป็นของง่ายๆที่เราสามารถทำและปฏิบัติกันได้ เอ็งคงเข้าใจใช่ไหมด่วน ไอ้ด่วนสายหน้าแสดงว่าไม่เข้าใจในคำพูดของผู้เป็นพ่อ ลุงเด่นจึงค่อยๆอธิบายออกไปว่า สมมุติว่าถ้ามีคนเขามาซื้อเหล้ามาให้เองขวดหนึ่ง แล้วบอกว่านี่เป็นของขวัญวันเกิดของเอง แล้วเองจะบอกเขาว่ายังไง โธ่พ่อ ฉันก็ขอบใจเขาไปเท่านั้นเองล่ะสิ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกรรมดีล่ะ เกี่ยวสิ ทีนี้ในทางตรงกันข้าม หากเขาเอาขวดเหล้านั้นมาเพ่นกระบาลเอง เองจะทำยังไง มันก็บรรลัยกันใหญ่นะสิพ่อ คงได้มีการฆ่ากันเกิดขึ้นมาแน่นอนล่ะ เออ แล้วเองคิดว่าแบบไหนล่ะ ดีกว่ากัน ลุงเด่นได้ทีจึงถามลูกชายออกไป ก็ได้รับคำตอบทันควันจากลูกชายว่า แบบแรกดีกว่าพ่อ นี่แหละ คือกรรมดีละด่วนเอ้ยกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอนที่สอง อดีตที่ต้องชดใช้ ไอ้โต้ง เร็วเข้า ดักมันเอาไว้เร็ว เสียงเจ้าขวัญสั่งเจ้าโต้งหมาล่าเนื้อของมันให้จัดการกับกระต่ายป่าตัวหนึ่งที่วิ่งเข้าไปในโพรง มันเป็นอาหารมื้อเย็นที่เขาต้องการมาก เพราะคนที่รออยู่ทางบ้านต้องกินอาหารจากเขาแต่ผู้เดียว ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องสรรหาอาหารไปเลี้ยง เจ้าโต้งวิ่งมาหยุดยืนอยู่ที่คูตรงข้าม ซึ่งขวัญจับปืนไว้มั่น รอโอกาสให้มันโผล่ออกมา จะได้ยิงให้ดิ้นภายในนัดเดียว ออกมาเลย เจ้าถึงคาดแล้ว เจ้ากระต่ายน้อย เสียงไอ้โต้งเห่าขม ขู่เจ้ากระต่ายก็โผล่ออกมา เจ้าโต้งวิ่งตะคุบกัดสะบัดไปมาเป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจของมัน แกเก่งจริงๆว่าไอ้โต้งวันนี้ เรามีอาหารไปฝากเมียและลูกข้าแล้ว ตัวใหญ่เสียด้วย ขวัญจับกระต่ายยกขึ้นดูอย่างพอใจแล้วก็เดินนำหน้าเจ้าโต้งออกไปจากป่าแห่งนั้น การล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือว่าสัตว์ใหญ่ทำให้ไอ้โต้งสุนัขพันธุ์ดุนั้นเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆ มันสามารถล่าลิงค่างและสัตว์อื่นๆ ขวัญเริ่มมีเงินมีทองใช้จากการขายสัตว์เหล่านั้น ต่อมาสังขารที่ไม่แน่นอนทำให้ไอ้โต้งนั้นเริ่มหมดแรงไปตามกาลเวลาของมัน อะไรวะ กระต่ายแค่นี้จับไม่ได้ ไอ้หมาเฮงซวยเอ้ย ขวัญด่ามันโกรธแค้นมันทำอะไรให้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน ซึ่งมันก็พยายามเต็มที่อยู่แล้ว วันนี้ข้าหมดอารมณ์ กลับโว้ย ขวัญบอกพรรคพวก ไอ้โต้งเดินตามกลับเหมือนรู้ว่าเจ้านายของมันโกรธเต็มที่แล้ว อย่าไปว่ามันเลย เฮ้ย ใช้งานมันมานาน แล้วเงินทองก็มีเก็บเพราะมันนะเว้ย ไอ้ขวัญ หมาแบบนี้เลี้ยงเอาไว้ทำพันธุ์ ข้าจะขอเอาสักตัว ใช่ ฉันไอ้โต้งน่ะ รับรองหากินไม่ฝืดหรอก ดื่มกันหน่อยเฮ้ย ทั้งหมดชนแก้วดื่มเพื่อเป็นยาบำรุงกำลังวันละเล็กวันละน้อย ซึ่งขวัญเองยังอารมณ์ค้างที่จับสัตว์ไม่ได้อยู่ดี ส่วนเจ้าโต้งนั้นกินอาหารที่ลูกๆของขวัญหามาให้ มันกินเสร็จก็ออกไปหาตัวเมียที่สนิทสนมกันมากเรียกว่าเป็นคู่รักเลยก็ได้ ทางขวัญเมื่อดื่มพอสมควรก็เดินกลับบ้านด้วยความเมา ไอ้หมึกเพื่อนเกลอก็เดินเซซ้ายเซขวาตามมาด้วยกัน นั่น ไอ้โต้งนี่ เอ็งนะเอ็งมาผสมพันธุ์อยู่นี่ เอ็งคอยดูเถอะ ขวัญมองหน้ามันอย่างแค้นใจ ความเมาทำให้ขาดสติ ขวัญโกรธจัดเรียกมันเข้ามาหา ซึ่งเจ้าโต้งมาเห็นเจ้านายมันก็รีบวิ่งเข้ามาหาด้วยความดีใจ แกนะแก ทำให้ข้าขายหน้าจริงๆ วันนี้เป็นวันที่เอ็งถึงคาดแล้ว ไอ้โต้ง มีดจากเอวของขวัญถูกดึงออกมาไว้ในมือแล้วก็เสียบเข้าไปที่ต้นคอของมันอย่างจังมันชักดิ้นชักงอร้องลั่นไอ้หมึกรีบวิ่งเข้ามาห้ามแต่ก็สายเกินไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยเอ็งทำมันได้ยังไงวะไอ้โต้งมันเป็นหมาที่แสนดีแถมทำมาหากินกับแกมาตั้งหลายปีมันทำผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเอ็งทำไมใจดำขนาดนี้วะ ใครเกิดมาทำอะไรไม่ผิดพลาดบ้างวะขนาดว่านักปราชญ์ยังพลาดได้เลยไอ้สารเลว ข้าจะฆ่ามัน มีอะไรไหมมันหมาของข้า ข้าก็จะคอยดูเองว่าเพื่อนคนไหนจะคบกับเองอีกหรือเปล่าไอ้ขวัญ หมึกเดินจากไป ร่างของไอ้โต้งถูกทิ้งไว้ตรงนั้นมีหมาตัวเมียเดินเข้ามาดมเลือดของมันที่ไหลออกมาเต็มตัว หลายปีผ่านไปหมึกทำงานใหญ่ขึ้นเขาเปิดร้านค้าส่งสมุนไพรต่างๆเลิกทำบาปคือการฆ่าสัตว์เพราะเห็นไอ้โต้งแล้วรู้สึกใจหายสงสารมันมาก อาชีพไม่ฆ่าสัตว์ก็ทำได้และก็ร่ำรวยอีกด้วยเขาเลี้ยงลูกหมาที่เก็บได้จากหลังสวนซึ่งมันโดนทอดทิ้งอยู่ในลักษณะคล้ายไอ้โต้งมากหรือว่าไอ้โต้งจะกลับชาติมาเกิดก็ยังไม่รู้ หมึกเลยเก็บมันมาเลี้ยงไว้เป็นอย่างดีซึ่งมันก็ซื่อสัตย์มากฉลาดและก็ดุในเวลามีภัยมาถึงคนภายในบ้านก็มักจะคุ้มครองให้เป็นอย่างดี ไอ้โต้งมากินข้าวเร็ว ลูกๆของเขา รักมันทุกคนและภรรยาของเขาก็ชอบไอ้โต้งด้วย เป็นสิ่งที่ดีมากเมื่อมองดูตามันที่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ ไอ้โต้ง แกช่างเหมือนไอ้โต้งไม่มีผิด ข้าก็เลยเก็บแกมาเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อให้แกเหมือนเมื่อก่อน ช่างเป็นบุญเก่าที่เราเคยรู้จักกันแท้ๆโต้งเอ้ย หมึกลูบหัวของมันตรงเข้ามาเลียแข้งเลียขาเจ้านายมันอย่างจงรักภักดีเสมอ สำหรับเจ้านายซึ่งมันจะตามมาเข้าป่าใหญ่ไปด้วยเสมอซึ่งเขาก็รู้สึกดีเมื่อมันตามเข้าไปในป่าที่มีสัตว์ป่าดุร้ายไม่น้อยมันเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งคนคอยดูแลหมึกจึงสบายใจ ภายในป่าใหญ่ขวัญซึ่งทำตัวเป็นพรานใหญ่ฆ่าสัตว์ป่าไม่เว้นในแต่ละวันเขาฆ่าหมานำทางไปหลายตัวและเลี้ยงมันขึ้นมาใหม่ถ้าไม่พอใจก็ฆ่าทิ้ง ในป่าใหญ่ทุกคนต่างรู้ว่าเขาเป็นคนโหดยิ่งกว่าสัตว์ร้ายสำหรับเขานั้นไม่รู้สึกอะไรกับการฆ่าสัตว์เลี้ยงของเขาซึ่งหมึกนั้นไม่ได้สนใจขวัญอีกตั้งแต่ฆ่าไอ้โต้งแล้วเขาไม่ชอบคนใจโหดเหี้ยมแบบนั้น จัดการให้ได้นะไอ้แดงไม่งั้นแกเป็นเนื้อตากแห้งแน่ ขวัญบอกเจ้าหมาหนุ่มที่วิ่งตามไปในป่าพวกพรานหนุ่มต่างส่ายหัวไปมาเพราะสงสารไอ้แดงที่เห็นมันมานานแล้ววันนี้มันอาจจะถึงคาดของมันก็ได้ถ้าเกิดจับสัตว์พลาดขึ้นมา ทางหมึกกับเจ้าโต้งออกหาสมุนไพรเดินมาถึงจุด ของการหายาสมุนไพรที่เขาจะเอาไปทำยาแผนโบราณจู่ๆเจ้าโต้งก็เห่าหอนขึ้นซึ่งแปลกไปจากเดิมมากเพราะทุกวันมันไม่ได้ทำแบบนี้ ไอ้โต้งเป็นอะไรโต้งไปเจออะไร เจ้าหมึกเจ้าของเจ้าโต้งที่เปลี่ยนไปอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ เสียงดังปังปังปัง เสียงปืนดังขึ้นทำให้หมึกเตรียมพร้อมเอาไว้คงมีการล่าสัตว์กันในบริเวณนี้ ไอ้โต้งมาทางนี้ หมึกบอกให้ไอ้โต้งหลบเข้ามาเพราะไม่รู้ว่าสัตว์ในป่านั้นจะมาทางนี้หรือเปล่าเสียงหมาเห่าดังขึ้นมีอะไรบางอย่างพุ่งมาทำให้หมึกตกใจและไอ้โต้งเห่าหอนพร้อมกับวิ่งออกไปทางเสียงที่มาของพรานป่าอย่างรวดเร็ว ไอ้โต้งกลับมา หมึกวิ่งตามไปทางเสียงปืนซึ่งมีคนส่งเสียงมาหลายคน ดักมันไว้ไอ้แดง เสียงนั้นหมึกจำได้ ก็คือเสียงไอ้ขวัญจอมโหดที่ชอบล่าสัตว์เป็นหนึ่งในเขตป่านี้เสียงดังปังปังปัง แกทำไมไม่ดักมันไว้ว่าไอ้แดงเฮงซวยจริงๆเลยเองนี่ ขวัญด่าหมาล่าเนื้อซึ่งเจ้าโต้งและเจ้าหมึกโผล่ออกมาเห็นพอดีเจ้าโต้งเห็นพรานขวัญยืนถือปืนอยู่มันก็เห่ากันโชกก็ใส่ทันทีเหมือนอาฆาต ไอ้หมาบ้าเดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่เตือนไอ้แดงแกทำให้ข้าหมดอารมณ์จะได้เป็นเนื้อย่างแน่ อย่าทำมันไอ้ขวัญข้าไม่อยากให้แกทำบาปอีกเพื่อน แกอย่ามายุ่งไอ้หมึกแกมันเป็นคนใจบุญเลิกฆ่าสัตว์แล้วอย่ามายุ่งแต่หมาข้าข้าจะฆ่ามันด้วยมือของข้าใครจะมาห้ามไม่ได้ แกมันยังเป็นคนแบบเดิมอยู่ไอ้โต้งกลับ หมึกเรียกเจ้าโต้งซึ่งยืนเห่าขวัญด้วยความดุร้ายซึ่งขวัญเล็งปืนมาที่มัน แกอยากตายหรือยังไงวะไอ้หมาบ้า เสียงดังปังปัง เสียงปืนดังขึ้นทำให้ไอ้โต้งกระโดดหลบออกไปซึ่งมันว่องไวมากขวัญเองก็โดนมันพุ่งเข้าใส่ทันทีเจ้าโต้งฝังเขี้ยวลงไปที่แขนของมันแล้วก็กัดสะบัดไปมาอย่างโกรธแค้นไอ้โต้งเจ้าขวัญร้องขึ้นเมื่อดูหน้ามันจะชัดหมึกรีบดึงไอ้โต้งออกมาไอ้โต้งหยุดเรากลับกันเถอะ หมึกดึงคอไอ้โต้งกลับบ้านปล่อยให้ขวัญร้องอย่างเจ็บปวดให้ลูกน้องหามกลับไปบ้าน แกเป็นอะไรไปวะไอ้โต้ง เหมือนมันจะบอกอะไรบางอย่างแต่หมึกไม่เข้าใจในภาษาสัตว์แบบมันเลยได้แต่ลูบหัวหมาของเขาแล้วก็เข้าบ้านไป ที่บ้านของขวัญเขาทำแผลเสร็จสรรพเรียบร้อยเขานั่งมองออกไปนอกบ้าน หมาไอ้โต้งนั้นมันช่างเหมือนไอ้โต้งที่เขาฆ่ามันไปแล้วหรือว่ามันจะเป็นลูกของมันถึงได้ดุร้ายนักถ้าเจออีกมันต้องตายอย่างแน่นอน เอ็งต้องเจอกับข้าอีกแน่ เขายกมือที่ถูกกัดเป็นรูสองสามรูเขี้ยวของมันคมนักปืนเท่านั้นที่จะจัดการกับมันได้ ค่ำคืนมาถึงขวัญถือปืนเดินออกไปทางท้ายหมู่บ้านซึ่งเขารู้ว่าเจ้าโต้งจะมาเล่นอยู่แถวนั้นแน่เขาจะส่องมันให้ดับดิ้นไปตามพ่อของมัน วันนี้เป็นวันถึงคาดของเอ็งแล้วไอ้โต้งเอ๋ย เขาเพ่งมองมาที่หมาสองตัวที่เดินออกมาตามกันคงจะมาพบรักกันตามสัญชาตญาณของมันที่ถึงฤดูผสมพันธุ์กันแล้ว เอ็งไม่มีความสุขก่อนตายหรอก ขวัญจัดการยกปืนเล็งเข้าไปที่เป้าหมายที่กำลังนัวเนียกับหมาตัวเมียอยู่อย่างสนุกสนาน เสียงกระสุนดังปังปัง กระสุนฝังเข้าในร่างของหมาตัวเมียซึ่งพลิกตัวมาพอดีทำให้ไอ้โต้งรอดไปได้มันมองหาขวัญอย่างบ้าคลั่ง เข้ามาเลยไอ้หมาบ้าเขาเล็งปืนเข้าหาร่างของเจ้าโต้งอีกทีเพื่อสังหารให้ดับดิ้นไปเสียงดังปังปัง มันพุ่งเข้าหาร่างของขวัญงับเข้าที่คอของเขาอย่างรวดเร็วแล้วก็สะบัดตัวไปมาหมุนไปรอบๆจนเลือดพุ่งออกมาตามคอของมันที่มันกัดขย่ำเข้าไป ร่างนั้นจนสงบลง มันยืนมองดูร่างของนายเก่าที่เคยฆ่ามันมาชาติหนึ่งแล้ว มันเดินโซเซไปถึงบ้าน ไอ้โต้ง หมึกมองเห็นเลือดอาบร่างมันรีบอุ้มเข้ามาภายในบ้านแล้วเอากระสุนออกจากแผลของมัน ใครยิงแกวะดูสิเลือดเต็มไปหมดเลยไม่น่าเลยไอ้โต้ง เขาพันแผลให้มันเรียบร้อยแล้วซึ่งเขาคิดว่าคงเป็นไอ้ขวัญแน่นอนเพราะขวัญมันถูกไอ้โต้งกัดคงจะมาหามันตามนิสัยโหดๆของมัน ไม่นานชาวบ้านก็ว่าเจ้าขวัญโดนหมากัดตายที่ท้ายหมู่บ้าน เขามองหน้าไอ้โต้งก็รู้แล้วว่ามันจัดการ กรรมเวรจริงๆไอ้โต้ง เขามองหน้ามันที่ครางอิงอิงเหมือนรับรู้ว่ามันได้ทำทุกสิ่งสำเร็จแล้ว เขาได้แต่ปลงตกกับเวรกรรมที่เจ้าขวัญก่อขึ้นสุดท้ายมันก็รับกรรมจริงๆ ขอให้วิญญาณมันจงไปสู่สุคติเถิด โปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยยี่สิบสองในคลิปต่อไป